สวัสดีค่ะ พบกับสะเก็ดข่าว ก็ฝีมือวัยรุ่นมันเข้าตา ท่านผู้ว่าก็เลยจัดใหญ่ให้เลยค่ะ แดนซ์กันกระจายในการประกวดวงดนตรีสากลระดับนักเรียนนักศึกษาแต่ละทีมที่เขาจัดเต็มมากๆ โชว์กันแบบไม่ยั้ง การแข่งขันเนี่ยก็ว่าดุเดือด แต่ก็แอบมีโมเมนต์สุดน่ารักท่านผู้ว่าชัชชาติมาเป็นประธาน เห็นว่ารางวัลนะมีน้อยไป ก็เลยขอจัดเพิ่มให้ทุกคนได้ทั้งหมดแบบไม่ต้องลุ้น แถมยังบอกอีกว่าอย่างไรไปฟังกันค่ะ
ได้ทุกทีมก็ถือว่าได้มามีส่วนร่วมอย่างน้อยก็ได้ไปกินชาบูกันไปกินชาบูกัน
ไปต่อกันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนในการประกวดธิดาชาติพันธุ์เรียกว่าเวทีเนี่ยสะเทือนเลยนะคะ ก็กองเชียร์เนี่ยคนกันมาแบบแน่นๆ แล้วก็จัดเต็มลูกโป่งแบบไม่มียั้งแทบจะพานางงามลอยแล้วค่ะ แต่งานนี้ดูลูกโป่งจะไม่เป็นมิตรกับสาวงามเลยดันไปพันที่ผมเนี่ยต้องมาลุ้นกับการแกะลูกโป่งกันสดๆบนเวทีปีหน้าพี่เลี้ยงนางงามติดกันไกลมาด้วยนะคะ และสะเก็ดข่าวส่งท้ายจะพาไปดูสายมูสุดน่ารักที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ ไปกันที่วัดสังฆารามอำเภอบ้านด่านลานหอยเรียกว่าแน่นขนาดไปด้วยสายบุญที่มาร่วมพิธีอัญเชิญพระเกศมาลาขึ้นประดิษฐานบนองค์สมเด็จพระร่วงเจ้าสูง สามสิบห้า เมตร แต่ว่าโมเมนต์ที่ชวนอมยิ้มก็คือสายบุญตัวเล็กคนนี้ไม่ได้มาแค่ติดทองนะคะ แต่ขอจุ๊บแถมด้วย โอ้ยเอ็นดู และพอเริ่มตกค่ำค่ะ บรรยากาศก็จะสวยๆ ด้วยแสงตะเกียงที่จุดรอบๆ แต่น้องคนนี้มาแนวแปลกสงสัยนึกว่าเป็นเทียนวันเกิด โอ้ยหนูลูก เดินไล่เป่าไฟไปทีละดวงอย่างตั้งใจ แต่ดูสภาพแล้ว หนูน่าจะหมดแรงก่อนแน่นอนค่ะ
Okay. Okay. Yeah.
มโนว่าเป่าเค้กแล้ว ตัดเค้กต่อได้เลยค่ะลูก แล้วพบกันได้ใหม่ในสะเก็ดข่าว สวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ.